ครับผมสวัสดีครับวันนี้มาเจอกันเดี๋ยวกันนะครับกับ การรีวิวสินค้ารุ่นใหม่นะครับสำหรับ channel คนขายSony นะครับก็มีตัวใหม่เข้ามาอีกตัวครับอีกหนึ่งตัวครับวันนี้ก็คือชื่อรุ่นว่า 55X 7000E นะครับก็สเปคก็เป็น 4K ครับเป็น 4K Internet TV ก็เดี๋ยวเรามาแกะกล่องแล้วก็ดูข้างในกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม
ไม่แนะนำผู้ช่วยหน่อย
ครับ 55 นิ้วของ Sony นะครับมันจะเป็นการแกะกล่องจากด้านล่างแล้วก็ยกได้ทั้งกล่องเลยนะครับนี่ ลักษณะก็ประมาณนี้ครับ ครับ บีบ ปั๊บ ดึงออก นี่ครับ แล้วมันก็สามารถยกได้ทั้งกล่องเลยนะครับก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามายกกล่องออกนะครับผม ครับยกกล่องออกแล้วจะมาเจอ ขาตั้งนะครับ ส่วนอุปกรณ์ทุกอย่างก็จะอยู่ใน โฟมข้างบนนะครับเดี๋ยวแกะออกมาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ครับผมก็เจอขา รุ่นนี้ขาเป็นแบบ มีแกนมาให้นะครับ เป็นแบบวางอย่างนี้แล้วก็เอาทีวียกสวมลงไป นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันทำยังไงนะครับ นี่นะครับแกนมันแกนของขาตั้งนะครับมันจะมีร่องมาแล้วนะร่องมันจะมีร่องมาคู่กันมันจะเป็นร่องบังคับอยู่แล้วครับนี่ วางลงไป แล้วก็รอขันน็อต2ตัว ขันน็อต2ตัว โอเค ครับผมนี่คือหน้าตาขาที่ ประกอบเสร็จแล้วนะครับที่เหลือก็ ยกทีวีออกมาสวมได้เลยครับข้างใต้ทีวีเนี่ยมันจะมีเป็นร่อง มีเป็น ช่องของมันนะไอ้สอดบังคับอยู่แล้วครับช่องมันบังคับเลย ก็เดี๋ยวมาเอาทีวีมาวางนะครับ ครับเนี่ยครับทีวีมาสวมเสร็จก็จะมีให้ขันรูน็อต2รู ข้างละ2รูเป็น4รูนะครับ แค่นี้ ง่ายๆครับ แบบ 55X 7000 การประกอบขาก็ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวมาดู body แล้วก็ ดูรูปกันดูภาพของมันครับ ครับนี่คือรูปร่าง ที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับ สวยครับดีไซน์สวย มาดูความบางของมันนะครับบางมาก ช่องต่อก็ HDMI 3 ครับ USB 3 ครับ ช่องต่อหูฟังครับ ช่องต่อ RCA ธรรมดาแล้วก็ช่องต่อสายแลนครับ แล้วก็มี Optical Output ด้วยนะครับ body ด้านหลังนะครับ ส่วน power เครื่องก็อยู่ด้านข้างเหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิด ภาพกัน ครับผมตัวนี้ผมจะข้ามขั้นตอนการเปิดเครื่องนะครับ มาดูภาพของมันเลย ภาพมันก็ถือว่าได้เรื่องของ brightness หรือความสว่างที่ดีขึ้นกว่ารุ่นเก่านะครับ ตัวนี้เปิดเป็นรายการทีวีธรรมดานะครับ ต่อผ่านเสาดิจิตอลทีวีนะครับ ก็โดยรวมก็ถือว่าภาพชัดขึ้นสว่างขึ้นครับ ดูเมนูของมันนะครับ ก็เหมือน X7000 ตัว 4943 ครับ แอปพลิเคชันก็มีเรื่องของ YouTube มาให้ อันนี้ยังไม่ได้ต่อเน็ตนะครับ ก็เลยยังไม่ขึ้นมาให้ ก็ไอคอนเมนูก็เหมือน X7000 หรือเหมือนตัว W Series ที่เป็น 2K นะครับ ก็ประมาณนี้ โอเคครับผม รุ่นนี้ชื่อรุ่นว่า 4K HDR Internet TV รุ่น 55X 7000E นะครับ สเปคโดยรวมก็เป็น 200 Hz ประมวลผลด้วย X Reality Pro นะครับ มี YouTube มี แอป Netflix แล้วก็ต่อคีย์บอร์ดพิมพ์ไทยได้ครับ ก็โดยรวมถือว่าราคาน่าสนใจครับ 30,350 บาทนะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ ก็ท่านใดสนใจก็เชิญมาลองมากดเล่นกันที่ตามห้างสรรพสินค้าหรือตามร้าน Sony ได้เลยนะครับ สำหรับรุ่นนี้ 55X 7000E ก็ รีวิวแค่ เท่านี้ครับ เพราะว่าสเปคมันก็จะเหมือนกับพวก 49 43 ครับผม ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ